ผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีมหาเฮงเออ
อ่า เอาสวัสดีครับผมเนาะสวัสดีคุณแม่อ่าปู่ดำ
โอ้ยหายไปมือนึงเนาะจังได
ปู่ดำ คำหมื่นพี่น้อง มาติดตามน้ำกันได้ยินข่าวว่า เขาคักเขาแน่บ่แม่
แม่น
โอ้
อืม
อืม
เอาที่แรกเขาอันไอ้ ให้มหาเฮงปล่อยอันแนวทางต่างประเทศไปแปด แปดหก
อ่ะ
โอ้อันอันที่แปดเก้าเนาะ
ครับ
อันไปออกกันโต๊ดมื้อนั้นนี่ออกสามตัวดี เอฟซี
<laughs>
ว่าติดตาม
อ่า
วันนี้เมื่อวานนี่ก็ว่าโทรมาหาแม่อีก
ครับ
ก็ออกตัวเก้าห้าแปดหกเจ็ดแม่ก็ปล่อยแปดหกเจ็ดตัวเก้าแล้ว
โอ้
แนวทางลาวเขาอ่ะโอ้ยแนวทางต่างประเทศเขาอ่ะ
อ่า อ่าครับผม
แตกซ้ายแตกซ้ายเมื่อวานนี่
โอ้
เอฟ ซี โทรมาสิบกว่าสายนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าโอ้ยเสียดายหลายเด้เนาะบ่อันค่อยเล่นสองตัวเพิ่นน่ะอยากรวยหลายนะมาเฮง
อืมอืม เออเออเอาสามตัวเลยตีไหม
เพิ่นอยากเล่นสามตัวเพิ่นเคยถือสามตัวนะเพิ่นบ่ถือสองตัวปานใดนะเพิ่นอยากรวยนะ
<laughs> อ่าอ่า ครับผม
จ้ะ บัดนี้โอ้ยมาเฮงคือบ่โทรมาเนาะเลขเข้าคักซั่นดอกจ้ะ
อืม อืม
บัดนี้มื้อนี้สิเอาอันรัฐบาลไทยติ
ครับผมมื้อนี้จะมาขอรัฐบาลไทยเนาะเพราะว่า
จ้า
อ่าแม่ให้มาต่องวดแล้ว เนาะ
จ้า
แล้วก็ไปออกต่างประเทศพร้อมเรียบร้อย
จ้า
อ่า
บัดนี้ แม่สิแม่ฝันดีแล้วเด้บัดนี้
ฝันอะไรแม่
เดี๋ยวซื้อรถแม่ซื้อลอตเตอรี่มาสองคู่แม่นบ่
เออ
แม่เลยมาเสี่ยงเอาใส่หัวบอลแม่เลยยกมือใส่หัวโอ้ย
ครับ ครับ
ผู้ดำคำมือเนยขันให้ลูกฝันในตัวไม้ก็ให้ก็ฝันว่ามันออกตัวไม้เด้อขันสิให้บ่ฝันว่าได้ตัวใดอีกให้ฝันดีวางสิ
อ่า ก็ให้ฝันดี
แม่น
ครับผม
บาดนี้แม่เว้าย้อนหลังก็เนาะแม่ไปหาหลวงพ่อวานนี่เด้กับหลานมีเส้นน่ะ
ครับผมว่ามาหลด
นั่นล่ะ พากันเดินทางไปทางไปบุรีรัมย์พุ่นล่ะบ้านเกิดเจ้าของพุ่นล่ะ
ครับผม
อาจารย์ผู้นี้เพิ่นเป็นเกจิดังคือกัน
อืม
เพิ่นบอกว่าแม่ออกเอ้ย อันแม่ออกน่ะบารมีสูงคักมาแล้วแม่แม่ออกสิดังบักคักฮอดหลังปีใหม่พุ่นล่ะว่ามาหาเฮง
โอ้
แม่นแม่ออกบอกเพิ่นไปเลยเด้อ แม่ออกน่ะมีเส้นแม่ออกบอกไปตัวใดก็ออกตัวนั้นมื้อแลงนี่บอกไปเลยพุ่นน่ะ
โอ้
วันนี้ก็เลยปล่อยไปแปดหกกิกเด้ต่างประเทศหวาน
ครับ
ออกจากอาจารย์มาแล้วเจจีดังมาแล้วก็เข่าเต็มประตูโอ้ยล่ะจ้ะ
อืมอืมอืม
บัดนี้ว่าความฝันยังเล็กไงก็นับบัดนี้เนาะ
อืม ครับผม
ค่ะมาเที่ยงแล้วก็เอาต่อก็ลอตเตอรี่สองคู่ รับไป
อืม
ตีห้าแม่เลยฝัน
ครับ
ฝันว่า อันหมูมันฮ้องเนาะหมูมันฮ้องอูดอูดเนาะ
ฮะ
แม่แม่ก็บ่เคยฝันแบบนี้มันมันคล้ายๆว่าตลกกันก็เป็นเรื่องจริงเนาะ
เอียงก็ห้องแม่
แม่ก็เลยหมูหมูฮ้องแม่ฝันเห็นหมูฮ้อง
โอ้หมู หมู
อูดอูด
ครับผม
เออ บัดนี้แม่ก็เลยไปอุ้มขึ้นมาอุ้มเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเป็นคน
โอ้
อุ้มขึ้นมาเป็นคนเพิ่นเลยมาดูดนมแม่เนี่ยขอโทษด้วยว่าน่าเกลียดเด้อ
อ่าอ่าว่าเป็นหยังครับผมเป็นความฝันคุณแม่เฮ้าบ่เป็นหยังดอกครับผม
เออ เออ ดูดนมนมน้ำนมพองออกพากพากนมแม่บ่บ่มีน้ำเลยแค่แม่มาหาเอง
ครับผม
เป็นอันหมูตัวนั้นก็แล้วว่างหน้าแม่ซอลอวันนี้ก็กลายเป็นหมูอีกแม่แม่เลยว่านมเพิ่นเลยแล่นหนีแม่เอา
เออ
อุ้ยอันดอกหมูเมียขึ้นเฮ้ยเขาแล้วสนอก เอฟ ซี อยากบอก เอฟ ซี ได้เนาะสนอกอยากบอก เอฟ
เออ
ซี ดิแม่คิดแล้วคิดอีกเด้
อ่า
จ้ะอยากบอกหลายเลยอยากในท้ายทำนี่นี่แล้วมันมันมันฝันดีเลยเด้เนาะจ้ะฝันว่าอั่นมันออกแล้วน้ำนมไหลออกแม่
อ่า อ่า อืม
มาหาเฮงสิวางไหนเอาตีให้แม่มันก็ดู
ว้าย <laughs> จะจิแปลได้จังไดล่ะแม่เอ้ย
อุ้ยกับหมูเป็นหาเด้นมเป็นศูเป็นศูนย์เด้ลูก
เต้
เออกับแม่ก็เป็นสี่เด้กับสี่ศูนย์หานี
โอ่้
มันเข้าแล้วศูนย์หาเขาเข้าล่างหั่นน่ะ
โอ
แม่โยน้โยนหมูลงล่างหมูเพิ่นก็แล่นหนี
โอ
นั่นล่ะ
้
บัดนี้ที่ที่ว่ารางวัลที่หนึ่งแม่นั่นน่ะ
ครับ
มันมันก็เสี่ยงเบิ่งแล้วจักสิเข้าบ่เข้าเนาะแต่ว่าแม่ฝันเป็นได้นั้นคือให้ เอฟ ซี ก็คือว่ามันสิเข้าแล้วศูนย์ห้าฝันไปจังซี่ซะเด้ว่า
อืม
ว่าแม่ว่าแม่ตีศูนย์ห้าแล้วสี่ศูนย์ห้าแล้วเต็มประตูแล้ว
อื
จ้ะ
ม
เพราะว่าฝันคักฝันแน่พุ่นเนาะ
ครับ
จังได๋ถ้าพัดเกิดเป็นคนเนาะมันก็ฝันแบบนี้
ว่าแต่ฝันว่าอัน
อันนี้นมน้ำนมก็แตกออกเลขก็ออกแล้วตัวมหาเฮงเอ้ย
โอ้เลขที่ให้มานี่คือออกแล้วถูกแล้ว
ออกแล้วออกก็สิออกทั้งบนทั้งทั้งล่างล่ะจ้าเพราะว่าแม่เสี่ยงเก่าๆหานำ
อ่าเก้าเก้าห้า
จ้าบัดนี้มันแม่แม่ให้หกตัวสามศูนย์ห้าเก้าเก้าห้าเนาะ
อ่า
แม่ก็ขอบอก เอฟ ซี ว่าให้ดึงอันตัวศูนย์เก่าลงมานำในเด้อล่างเด้อเที่ยมันศูนย์ห้าดังเด้อ เอฟ ซี แม่สิบอกแบบนี้จังซี่นำนะ
อ่า ครับผม
จ้าบ่ต้องบ่ต้องกลับก็ได้ศูนย์เก่าน่ะดึงลงมาแน่เป็นล่างเด้อ
อืม
ให้มหาเฮงเขียนให้เพิ่นนำแน่แล้วแล้วศูนย์ห้านี่คือแม่มันแม่แม่บอกอีกก่อนแม่คือสิว่าบ่เป็นเลขล่างดอกบัดนี้เพราะว่าแม่แม่โยนแล้วแม่โยนหมูลงไปแล้วบัดนี้เพิ่นที่แรกเพิ่นโดดขึ้นมาเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์ห้าซะเนาะ
โอ้อืม
เพราะว่ามันตีง่ายนะหมูก็เป็นห้าเนาะ
อืม
เออทีแรกเป็นคนมากินมาดูดนมแล้วเป็นหมูเด้อก็นมนมพงพากพากออกแม่
อืม
ก็ผู้ว่าเลขแม่ของแล้วบัดนี้ แม่ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์ห้าเออ
อืม
เอฟ ซี เอ้ยเอาอัดเข้าไปได้สี่ศูนย์ห้าเนี่ยเด้อให้หาซื้อลอตเตอรี่แนวทางไว้เด้อ
อื
นั่นล่ะตามแม่เป็นห่วงตรงนี้ล่ะอืม
ม อืม
อย่าลืมศูนย์สี่น้ำสี่ศูนย์ห้าเด้อลงเต็มหนึ่งเลย เอฟ ซี
อืม
เจอกันหลายๆให้เจอกันให้ดังปังๆผู้ดำบัดนี้
อืม
นั่นล่ะให้มาหาเฮงเราได้ดังให้กดไลค์กดแชร์ให้เราอีกเนี่ย
อืม อืม
รอคงสุดท้ายอีกเด้อให้ฝันฝันได้สามตัวก่อนอันนี้ได้สองตัวว่าท่านมั่นใจคักสามตัวเนี่ย
อ่า
แต่ก็ว่าเขาฮะ
สรุป สรุป สรุปแล้วกะจะมี เพิ่มเติมก็คือสี่ศูนย์ห้าเนาะแม่เนาะ
แม่นที่ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเพราะว่าแม่ดึงจากหกตัวลงมาให้
อืม
ศูนย์ห้ามันคนละครึ่งแล้วดิ
เออเออมันหายากหาลำบากแล้ว
ให้เอฟให้ เอฟ ซี เดี๋ยวตัว เอฟ ซี โทรมาก็เลยบอกว่าเอาหาศูนย์สี่ซะเด้อบัดนี้เด้อสี่ศูนย์ห้าเป็นบนซะจะนี้ดึงขึ้นไปบนซะ
อื
อ่ะ
ม
ดึงศูนย์เก้าของหกตัวลงมาล่างซะ
อืม
นั่นล่ะ อันนี้เก้าเก้าวันห้าเนี่ยอาจจะเป็นเลขสามตัวท้ายของลอตเตอรี่กับบ่จักเนี่ย
โอ้ ครับ
แม่คิดว่านั่นล่ะฝันดีแล้วล่ะ เอฟ ซี เข้าแล้วล่ะเด้อเลขบัดนี้เนาะ
อืม
เอาแล้ว เพราะว่าฝันว่ามันมันแตกออกเนาะมาให้เฮงเนาะ
อืม
วันนี้มื้อวันที่หนึ่งนี่แม่สิไป ไอ้หาเจจีดังอีกให้เพิ่นเฮ็ดให้อีกนะ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี มั่นใจไปเลยว่าสิได้เอาตัวใดตัวใดเด้อ
อืม
คันว่างก็โทรมาหาแม่คันบ่ว่างก็คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วว่ามื้อนี้นะ
ครับผม
เออ
เอาอีกหลายมืออยู่แม่อีกอีกหลายมืออยู่สิได้ติดต่อกันอยู่
ดังปังๆ ว่าวันที่หนึ่งว่าบ่ว่างเนาะแม่ก็หาเที่ยแม่ฝันอีก
<laughs> เอากะสิว่าง
<laughs> เพราะว่าเรื่องปู่ดำน่ะแม่ฝันดินี่ทั้งไปหาเจจีดังนี่เนี่ยเนาะฝันเนี่ย
ครับผม
เราให้ความมั่นใจแต่เมื่อวานน่ะล่ะไอ้เจจีดังก็ได้แล้วว่า
อืม อืม
ปล่อยไปเลยเด้อมีเส้นไม่ออกเอ้ย
อื
มันวางสิ
ม
สีสีเฮงหลังปีใหม่แล้วฮอดหลังปีใหม่เลยว่าสิล่ะ
อืม
อันเพิ่นบอกเฮียเพิ่นคักวันนี้เพราะว่าเลขเลขต่างประเทศมาเขาเต็มประตูเนาะหาเฮงเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะเลขใหญ่เขาก็สิรวยเบิดช่องนี่ล่ะรวย
อื
เอฟ ซี ผู้ใดได้ฟังได้เห็นก็ได้
ม อืม
จ้ะ โด่งดังอีกบัดนี้ล่ะเพราะว่ามั่นใจคักซะ
อืม
จ้ะ เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ครับผม
อันว่างโทรหาแม่อีกเด้อวันที่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่งกับสามเอ็ดเด้อ
เอาครับผม ครับผม
อ่าจ้าจ้าเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
เอา ตามนั้นได้อพี่น้องเด้อตามพี่น้องฟังกันนั่นแหละ เนาะคุณแม่เพิ่น ไป ที่ธุระอยู่พี่น้องขอคุณเวลาคุณแม่เพิ่นแม่แป๊บเดียว น้อยเดียวเนาะกะ นี่แหละเดี๋ยวไอ้เป็นจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเลขปู่ดำคำหมื่นครับผม เนาะ อ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องให้เป็นแนวทาง เนาะเพิ่นย้ำมาอีกแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้องแปลเป็นจังไดกับพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าห้าศูนย์นี่ศูนย์ห้านี่ ให้มาตั้งแต่ต้องวัดพุ่นละ เนาะ คุณแม่ให้ตัดพร้อม อ่า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่า ความฝันนะคุณแม่เพิ่นตีเป็นจังซี่ล่ะ หมูน้อยมันมาดูดนมพี่น้องโตลงลาง เนาะ หรือว่าพี่น้องฝันแบบไหน แปลเป็นจังไดกะ ให้พิจารณาเอา เด้อพี่น้องเด้อ เอาจะสรุปให้ครับผม ชุด โค้งสุดท้ายก็ว่าได้แต่ว่าโค้งสุดท้ายจริงๆก็คือ อ่าวัดผู้ละตามคุณแม่คุณนัดผู้ละเดี๋ยวจะสรุปให้อันนี้โค้งกลางๆแล้วว่ากันได้เลยพี่น้องเด้อ เอาตัวเลขแนวทางเพิ่นกับตัวเก่าตัวเดิมนั่นแหละให้มาตั้งแต่ตัวงวด เนาะแอดมินจะกำลังอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่ง เพิ่นกะให้มาศูนย์เก้าก็ตัดออกให้คือเก่านั่นแหละเอา จะสรุปให้ครับผมนี่คือปู่ดำครับผม เนาะ ปู่ดำคำหมื่นครับ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเด้อพี่น้องเด้ออ่า ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผมเอากล้องนี้ครับ เนาะปู่ดำคำหมื่นเนาะคุณแม่ ให้มาเพิ่มอีกพี่น้องแต่ว่าจะเน้นหาศูนย์ศูนย์หาคือเก่า นะพี่น้องเด้อขอให้เฮงเฮงปังๆครับผม สวัสดีครับ